BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
พบกับ BDMS Health Me Please รายการที่จะทำให้เราสุขภาพดีไปด้วยกัน หากพูดถึงมะเร็งเต้านมนะคะ และภาวะแขนบวม สองสิ่งนี้ดูเหมือนว่าจะไม่เกี่ยวข้องกัน แต่จริงๆแล้วค่ะ หลังจากการเข้ารับการรักษาโรคมะเร็งเต้านม คนไข้อาจจะเกิดภาวะแขนบวมได้ค่ะ คุณหมอคะ ภาวะแขนบวมที่เกิดจากการรักษามะเร็งเต้านม มันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วมีอาการเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
ภาวะแขนบวมที่เกิดจากหลังการผ่าตัดรักษามะเร็งเต้านมค่ะก็เกิดได้จากหลายสาเหตุนะคะหนึ่งก็คือจากการผ่าตัดโดยเฉพาะคนไข้ที่ต้องได้รับการผ่าตัดเลาะต่อมน้ำเหลืองออกที่รักแร้ทั้งหมดนะคะก็จะทำให้มีโอกาสที่จะเกิดภาวะแขนบวมมากขึ้นหรือคนไข้ที่จำเป็นต้องได้รับการฉายรังสีรักษาร่วมด้วย การได้รับยาเคมีบำบัดค่ะก็จะทำให้มีโอกาสเกิดแขนบวมได้มากขึ้นค่ะ ในคนไข้ภาวะแขนบวมค่ะก็จะมีได้หลายระยะค่ะโดยระยะเริ่มต้นเนี่ยก็อาจจะมีอาการเรื่องแขนบวมเป็นหายๆก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะมีการติดเชื้อง่ายขึ้นโดยเฉพาะที่บริเวณแขนข้างเดียวกับที่การผ่าตัดเต้านมไปนะคะนะหรือว่าอาจจะมีรู้สึกว่าเมื่อยๆหนักๆหรือมีอาการชาที่มือหรือแขนข้างเดียวกันนะคะบางคนก็อาจจะมีรู้สึกว่าผิวหนังมีการบวมตึงมากขึ้นได้ค่ะโดยทั่วไปเนี่ยภาวะนี้เนี่ยเมื่อเกิดขึ้นแล้วค่ะเป็นภาวะที่ค่อนข้างเรื้อรังนะคะก็มักจะไม่ได้หายค่ะสนิทแล้วก็ถ้าเกิดรักษาจนหายได้ดีแล้วค่ะก็ต้องระวังการกัดการกลับเป็นซ้ำของการบวมของแขนได้ค่ะ
คุณหมอคะแล้วแบบนี้ภาวะแขนบวมจากการรักษามะเร็งเต้านม ถ้าเราเกิดอาการแล้วปล่อยทิ้งไว้ มันจะมีความเสี่ยงยังไงบ้าง และวิธีการรักษาตอนนี้มีกี่แบบคะ
โดยทั่วไปค่ะพวกภาวะนี้ถ้าเกิดขึ้นแล้วค่ะมักจะไม่หายไปเองโดยทั่วไปเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสการพัฒนาของโรคมากขึ้นอาจจะมีการบวมที่รุนแรงมากขึ้นจนกระทำให้มีแขนบวมผิดรูปได้นะคะแล้วก็ในระยะยาวเนี่ยมันอาจจะเกิดมะเร็งจากภาวะนี้ได้ค่ะการรักษาภาวะแขนบวมในปัจจุบันค่ะสามารถทำได้2วิธีหลักๆนะคะ1ก็คือการรักษาโดยการไม่ได้ผ่าตัดแล้วก็2คือการรักษาโดยการผ่าตัดค่ะโดยทั่วไปจะเริ่มโดยการรักษาโดยที่ไม่ได้ผ่าตัดก่อนโดยที่การรักษาเนี้ยค่ะจำเป็นจะต้องมีการใส่ปลอกแขนการยกแขนสูงการดูแลผิวการนวดนะคะเพื่อไล่ทางเดินน้ำเหลืองให้ไหลกลับเข้าสู่ร่างกายได้การผ่าตัดนะคะมีได้หลายวิธีได้แก่การผ่าตัดทำทางเชื่อมระหว่างทางเดินน้ำเหลืองกับทางหลอดเลือดดำค่ะหรือว่า2ก็คือการผ่าตัดพวกลดไขมันหรือว่าการผ่าตัดปลูกถ่ายต่อมน้ำเหลืองค่ะมาที่บริเวณที่ต้องการให้มีการสร้างทางเดินน้ำเหลืองเกิดขึ้นค่ะถ้าเกิดว่าจะป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำของภาวะแขนบวมค่ะก็1ก็คือพยายามหลีกเลี่ยงการวัดความดันการเจาะเลือดหรือการทำให้มีบาดเจ็บที่แขนบริเวณข้างนั้นนะคะเพราะว่ามันจะทำให้มีโอกาสติดเชื้อได้มากขึ้นนะคะ2ก็ไม่ทำยกของหนักหรือว่าใช้แขนทำกิจกรรมซ้ำๆมีการขยับซ้ำๆก็จะทำให้มีโอกาสแขนบวมได้มากขึ้นหรือการนอนทับหรือว่าทำให้ มีการอุดตันของทางเดิน ไหลกลับมาค่ะ
วันนี้เราก็ได้รับความรู้และทำความเข้าใจกับอาการแขนบวมที่เกิดจากการรักษามะเร็งเต้านมกันไปแล้วนะคะ และไม่ว่าคุณผู้ชมจะมีอาการของโรคใด หากพบความผิดปกติในร่างกาย ต้องรีบไปปรึกษาคุณหมอทันทีค่ะ แล้วกลับมาติดตามคำแนะนำดีๆในการดูแลสุขภาพกับ BDMS Health Me Please ผ่านหน้าจอ PPTV HD ช่อง 36 ทั้ง on TV และออนไลน์นะคะ เพราะ BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
BDMS ชวนเสริมทัพสุขภาพสร้างภูมิคุ้มกันกับ BDMS Preventive Vaccine ราคาพิเศษสำหรับผู้ถือประกันสุขภาพตั้งแต่ 16 พฤษภาคมถึง 30 มิถุนายนนี้ BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ